Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวธาตุลมด้วยนะ เมถุนตุลกุมทุกท่านนะคะวันนี้เรามาดูเรื่องราวความรักของชาวธาตุลมกันนะคะพฤศจิกายนนี้นะจะส่งท้ายปีกันแล้วนะคะความรักคุณเป็นอย่างไร เริ่มกันเลยนะเพื่อเป็นความไม่เสียเวลาไพ่พระค่ะคุณมีความสุขมากขึ้นนะ กับสิ่งที่ควรจะเป็นกับนะคะลมหายใจกับปัจจุบันนะคะเริ่มพยายามมองทุกๆอย่างในชีวิตรักเนี่ยให้มันเป็นพลังงานบวกแล้วก็เข้าใจในสัจธรรมของชีวิตมากขึ้นถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะอยู่ในจุดที่นิพพานแล้วก็ได้เนาะผ่านประสบการณ์ความรักมาเยอะทั้งเจ็บทั้งเศร้าทั้งทุกข์ทรมานใจซึ่งตกมาในช่วงพฤศจิกายนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เราปล่อยวางมากๆนะคะพยายามที่จะเอาตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่เรามีแต่ความสุขมีแต่ความสบายใจมากที่สุดใช้เวลาอยู่กับตัวเองใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสนใจพยายามหาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตเอาเรื่องที่มัน toxic หรือว่าบั่นทอนเนี่ยออกไปจากชีวิตนะคะหรือใครที่อาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ถูกที่ถูกทางเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าคุณจะยึดหลักในเรื่องของความถูกต้องคุณงามความดีในการมีชีวิตคู่มากขึ้นแล้วก็มีธรรมในหัวใจนะธรรมนำทางหัวใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะพลังงานของไพ่พระเกิดขึ้นนะในตำแหน่งแรกเลยของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เรามาดูกันต่อไปนะว่ามีพลังงานอะไรเกิดขึ้นบ้างมีความเป็นราชาดาบค่ะราชาดาบเนี่ยคือความนิ่งนะคะการที่เรามีความรับผิดชอบกับความรู้สึกของตัวเองมากขึ้นจริงๆเนี่ยลึกๆแล้วจิตใต้สำนึกมันค่อนข้างเครียดนะที่ผ่านมาอาจจะเจอกับความรักที่ไม่ชัดเจนเจอกับรักสามเศร้ารักซ้ำซ้อนเจอกับรักที่ทำให้คุณกินไม่ได้นอนไม่หลับมันมีภาวะของความเครียด มันค่อนข้างนะคะอาจจะอยู่ในจุดที่บางทีเราก็แบดไปเลยเราก็รู้สึกได้ว่าความคิดของเรามันเป็นความคิดที่ไม่ดีเป็นความคิดที่แบบเหนื่อยมากๆเลยกับความรู้สึกนี้ของตนเองพอแค่นึกย้อนกลับไปนะคะเราก็รู้สึกเหนื่อยล้ากับการที่เราพยายามเอาพลังงานลบๆเกี่ยวกับความรักมาผูกเอาไว้ที่ตน นะคะสำหรับคนที่โสดอยู่เนี่ยมันบ่งบอกว่าบางทีเราเนี่ยมีปมในเรื่องของความรักมาจนเราก็รู้สึกกลัวการมีคู่นะคะเวลาจะมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันมีความคิดมากคิดเยอะนะคะมากๆพอสมควรเพราะว่าถ้าจะเปิดใจให้ใครสักคนเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่จะต้องเจ็บเสียใจหรือว่า ความทุกข์อ่ะมันคิดถึงการมีแฟนหรือว่าคิดถึงการมีคู่เนี่ยมันคิดถึงแต่ความทุกข์ที่เข้ามาบางท่านเราก็อาจจะอยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบมานะคะมันไม่ได้มีความอบอุ่นหรือบางท่านเนี่ยผิดหวังกับความรักมาตลอดจนกลายเป็นปมในใจนะพอจะเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกถึงความหนาวเหน็บกับการที่เราจะไปกันรอด มันมีพลังงานของความเป็น The Star The Star ใบนี้นะคะ พยายามที่จะ move ตัวเองออกมานะคะให้มีความสุขมากขึ้นกำลังหาแสงสว่างให้หัวใจนะคะ หลายท่านกำลังเริ่มมีมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องความรักมองมิติใหม่ๆนะคะ พยายามเอาตัวเองออกมาจากความเศร้าความทรมานหัวใจนะ แต่มันอยู่ในช่วงที่เราไม่ได้ดิ้นรนที่จะไปหาความรัก มันบ่งบอกว่าตอนเนี้ยเรากำลังพยายามทำสมาธิ พยายามปล่อยวางนะคะ อันไหนให้อภัย ให้เมตตา ให้โอกาส ทั้งกับตัวเอง ทั้งกับคู่ชีวิตได้เนี่ย เราก็พยายามจะทำเพื่อที่ว่าเราจะ นิพพานกับหัวใจตัวเองอะเนาะ นะคะ ปลงมากขึ้นนะ ปลงมากขึ้นนี่3เหรียญ 3เหรียญนะคะ เริ่มมีการวางแผนชีวิตตัวเองเป็นระบบระเบียบ ใช้ความพิถีพิถันในการทบทวนความรู้สึกตัวเองมากขึ้น บางท่านก็เริ่มมีการไป ขอคำปรึกษาจากคนอื่น หรือเวลาที่เราจะตัดสินใจรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย จะไม่ได้ตัดสินใจด้วยตัวเองและจะต้องมีการไปศึกษาไปถามคนรอบข้างว่าเหมาะสมไหมที่เราจะให้ใจคนคนหนึ่งนะคะ หรือว่าใครที่โสดแบบโดดเดี่ยวเลยนะ ไม่มีใครให้ปรึกษา ครอบครัวก็ปรึกษาไม่ได้เนี่ย มันก็บ่งบอกว่าก่อนที่เราจะเปิดใจให้ใครสักคนหนึ่งอะค่ะ คุณก็จะไป ศึกษาหาความรู้นะ วิธีในการรับมือกับความรักนะคะ ฟังพอดแคสต์ ฟังอะไรต่างๆ ที่มันทำให้ชีวิตมีระบบระเบียบทางความคิดมากขึ้น จะได้ไม่ต้องรู้สึกมาเสียเวลาหรือสอบถามผู้ที่มีประสบการณ์ในความรักนะคะ ให้คำแนะนำกับคุณหรือบางท่านเนี่ย อาจจะเลือกที่จะไปดูดวงนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ทิศทางในการ มีความรักครั้งใหม่นะคะ คนที่มีแฟนอยู่แล้ว มีคู่ชีวิตอยู่แล้วเนี่ย คือรักมันค่อนข้างนิ่งๆตึงๆเนาะ เราอาจจะมีระยะห่าง ใครอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว มันก็ยิ่งห่างกันเข้าไปอีก ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะ คิดเอง ทำเอง เหมือนคิดพิจารณาด้วยตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะ แล้วก็ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันเท่าที่ควรนะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ ใจลึกๆเนี่ยมันมีความใจร้อนแหละจริงๆแล้วอะ แต่มันเป็นความใจร้อนที่เราพยายามมีสติ พยายามนิ่ง พยายามหายใจเข้า พยายามไม่ถือสา หรือมันเป็นช่วงที่ใจร้อนแหละ แต่ไม่อยากมีปัญหา เลือกที่จะหนี เลือกที่จะนิ่งเงียบไป บางท่านเนี่ยรู้สึกเหมือนเราอาจจะไปรับรู้ไปได้ยินอะไรมา ที่เราก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์สำหรับเรา แต่ก็เลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะเหมือนมองดูสถานการณ์ไปว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป ถ้ามันไปกันไม่รอด หรือว่าถ้ามันจะต้องเป็นจุดที่ มันจะต้องไปกันต่อเนี่ยนะคะเราก็จะอาจจะมองในเรื่องความรักในพลังงานของการเป็นคู่เวรคู่กรรมไปนะคะหรือว่ามันอาจจะเป็นกรรมหรือเปล่าที่เรายังไม่สามารถจะหลุดพ้นจากตรงนี้ได้หลายท่านก็จะมีมุมมองอะไรที่มันเป็นประมาณนี้เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะนะ ชาวธาตุลมขา มีพลังงานของความรู้สึกเป็นราชินีความอ่อนแอนะแต่ก็เป็นความอ่อนแอที่เราพยายามจะลอยตัวขึ้นมาให้มันได้ คล่องใจเนาะหายใจออกรู้สึกสบายใจรู้สึกโล่งใจ บางท่านเนี่ยต้องเผชิญอยู่กับความรักที่มันยังต้องทรมานอยู่ต้องใช้ความอดทนแต่ตอนนี้ค่ะพฤศจิกายนนี้เนี่ยคุณก็พยายามจะเอาตัวเองออกมาอยู่ในจุดที่เรารู้สึกสบายใจให้ได้มากที่สุดถ้ามันยังไม่ขาดถ้ามันยังไม่เคลียร์หรือว่าถ้ามันยังจำเป็นที่จะต้องใช้กรรมร่วมกันต่อไปเนี่ยคุณก็จะเข้าใจเข้าใจสัจธรรมเข้าใจในพรหมลิขิตโชคชะตาที่มันยังจะต้องเป็นเช่นนี้แต่ว่าก็ พยายามนะพยายามจะปล่อยวางแล้วก็ให้ความสำคัญ กับหัวใจตัวเองเนี่ยให้มันแข็งแกร่ง มีพลังงานความเจ็ดถ้วยนะเจ็ดถ้วยนี่คือความกังวลลึกๆเนาะความฟุ้งซ่านความไม่สบายใจนะคะใครที่คุยกันอยู่หรือว่านะความสัมพันธ์มันอาจจะระหองระแหงเนี่ยหลายๆท่านก็เริ่มแสวงหาช่องทางสำหรับการที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่า ช่องทางว่าวันหนึ่งถ้ามันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเราจะต้องไปแผนไหนเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องเสียใจจะได้นะคะ ไปถูกทางอะไรประมาณนี้นะใครที่โสดอยู่เนี่ยจริงๆแล้วยังเห็นถึงความเงียบๆเนาะแต่ตัวคุณเองเนี่ยจะเน้นเหมือนกับว่าคุยกับคนแปลกหน้าไปเลยคุยกับคนทางไกลคุยกับคนที่เป็นต่างชาติคนละภาษา คุยกับคนที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้คุยเฉยๆนี่แหละ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะไปสานสัมพันธ์อะไร แต่อยากจะบอกว่านะคะจะไปคุยไปศึกษาใครก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่ได้ต้องการสานสัมพันธ์แต่ก็อยากให้ดูดีๆด้วยเนาะเพราะว่าดวงคุณเนี่ยมันจะดึงดูดคนที่ไม่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตดึงดูดคนมีคู่ดึงดูดคนมีเจ้าของดึงดูดความสัมพันธ์ที่บางทีเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้จริงใจกับคุณมาหลอกคุณมาหลอกให้คุณต้องเสียทรัพย์ นะคะมาทำให้คุณ ต้องรู้สึกถึงความเป็นทุกข์มากกว่าสุขอะค่ะเราอาจจะไม่ใช่ทุกข์แบบทรมานใจแต่มันแบบสงสารเขารู้สึกเอ็นดูเขารู้สึกอยากช่วยเหลือเขาบางทีเวลาคุยกันไปแล้วเราก็อยากจะนะคะเห็นเขาเติบโตบางทีเราอาจจะเป็นสายเปย์ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องความรู้สึกตรงนี้ด้วยเห็นไหมมันมีพลังงานแห่งการที่เรามีน้ำใจ จะเป็นผู้ให้จะเป็นคนเปย์จะคอยใส่ใจแต่ไม่ค่อยถือสาอะไร หรือบางท่านเนี่ยถ้าเรามีคู่ชีวิตที่ถือว่าเป็นครอบครัวกันอยู่แล้วเนี่ย บางทีมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยแต่มันก็ขี้เกียจพูดใจมันก็อยากจะบ่นอยากจะแบบอยากจะทะเลาะอยากจะเถียงแต่ก็ไม่รู้ว่าเถียงไปแล้วมันได้อะไรขึ้นมานะคะมันก็เลยจะกลายเป็นว่า เราก็จะใช้วิธีเรื่องของการเปย์การเติมเต็มหรือเราอาจจะไม่ได้เปย์แต่บางทีการเป็นครอบครัวเนี่ยเราต้องหารเราต้องแชร์กันเราต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันแต่มันกลายเป็นว่าตัวชาวธาตุลมเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า ตัดปัญหาตัดจบขี้เกียจเถียงขี้เกียจพูดแค่คิดว่าจะต้องบ่นอะไรเนี่ยมันก็รู้สึกว่าหงุดหงิดแล้วก็เลยนะคะเปย์เองจ่ายเอง take care เองดูแลเองยิ่งใครที่แบบอยู่ไกลกันนะบางทีเราต้องไปหากันไปเจอกันเนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องควักเนื้อตัวเองนะหมายถึงว่าจ่ายเองเนี่ยเพื่อเดินทางไปหาเขาเดินทางไปใช้เวลาดีๆร่วมกันคือมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับเรารู้สึกว่าเราเซ็งอะแต่เราก็ไม่อยากมีปัญหานะเรารู้สึกเราอยากบ่นแต่เราก็พยายามที่จะหันหลังเพื่อที่จะไม่อยากเป็นประเด็นไม่อยากทำให้มันต้องบานปลายไปนะคะแต่ไอ้โมเมนต์ของความรู้สึกอิ่มเอมหัวใจเนี่ยมันไม่มีเลยก็ต้องระวังเรื่องของพอเราไม่มีความสุขอะค่ะไม่มีความสุขที่แท้จริงอะนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาได้ในอนาคตนะถ้าใครแบบว่ามีแฟนมีคู่เป็นครอบครัวกันอยู่แล้วแต่ถ้าใครนะคะโสดอยู่เนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกถึงความ ต้องการสานสัมพันธ์ขนาดนั้นนะคะบางทีก็ยังหงุดหงิดใจอยู่นะไม่รู้ว่าเข้ามาแล้วจะเป็นภาระหรือเปล่านะคะทางหัวใจเนาะขี้เกียจคุยขี้เกียจที่จะ ถามแต่ถ้าเกิดเป็นคนแปลกหน้านานๆทีคุยกันแล้วก็คุยเรื่องอื่นๆคุยเรื่องที่สร้างสรรค์นะคะไม่ได้มาถามแต่ว่าจะคบหรือเปล่าถามเรื่องความรู้สึกอะไรเงี้ยเราก็พอจะคุยได้เนาะถามเรื่องงานเรื่องทัศนคติคือคุยกันไปเรื่อยเปื่อยแบบเนี้ยคุณจะชอบเหมือนคุยเพื่อที่จะศึกษาหาความรู้แต่ถ้าใครมาคุยกับคุณแล้วมาออกเชิงจีบเกินเนาะปากหวานเกินเนี่ยรายงานตลอดเวลานะคะหรือว่า โมเมนต์แฟนเกินเนี่ยคุณจะเลี่ยนมากนะ สาวธาตุลมคุณจะแบบพอก่อนเนาะไม่เอาเลยเนี่ยค่ะนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีพลังงานแห่งการที่เราจะได้พบเจอกับคนรักเจอกับคนที่เรารู้สึกที่ นะคะรู้สึกที่โอเคแหละนะบางท่านก็มีพลังงานของคนเก่าๆด้วย ที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นะคะบางท่านก็มีคนเก่าที่เราแบบยังนึกถึงคิดถึงอยู่นะกำลังจะกลับมาในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะมีพลังงานของคนเจ้าชู้อะเข้ามาเนี่ยอันนี้ย้ำเลยนะว่าชาวธาตุลมระวังคนมีเจ้าของเข้ามานะคะบางทีเข้ามาเนี่ยคุณรู้นะคุณรู้ทันเนี่ยคุณมีเซนส์ที่เราแบบรู้ทันได้แต่บางทีเราก็ อาจจะมีช่วงที่แบบปิดหูปิดตาข้างหนึ่งอะไรประมาณนี้มันเหมือนกับมันถลำไปแล้วหรือใครที่เป็นคู่ชีวิตกันอยู่แล้วนะคะแต่งงานกันแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าจะต้องซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยบางทีเขาอยู่ลับหลังเราเขาก็อาจจะไปทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางได้นะทำให้เนี่ย นะคะถ้าเราทะเลาะกันเรื่องมือที่3หรือว่าเรื่องอะไรที่แบบเราไปจับได้ทีหลังเนี่ย มันจะได้ทรัพย์มาจะได้ของมีค่านะคะก็คือ ได้เงินนะคะถูกเปย์นะคะเลือกที่จะเปย์จะได้ไม่ต้องทะเลาะอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยมันมีพลังงานที่ มันจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของความไม่ชัดเจนนะคะเกี่ยวกับเรื่องมือที่3เรื่องแบบ ความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยจะไปในทิศทางที่ดีมากนัก หรือบางคนนะคะเวลาที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณเวลาเขาตกหลุมรักคุณมากๆอ่ะเขาอาจจะแบบไปขอพรหรือแบบนะคะมีสาริกาลิ้นทองนะลงนะเมตตามหาเสน่ห์ต่างๆมาแล้วคุณอาจจะไปหลงคารมในส่วนนี้ได้เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องพยายามทำบุญมีสตินะคะพกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวด้วยละกันเนาะเพื่อให้มันได้ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีใครที่ไม่ดีใครที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณต้องมีกรรมติดตัวเนี่ยก็ให้หลุดพ้นออกไปจากชีวิตนะคะโอเคค่ะเป็นกำลังใจให้สำหรับชาวนะคะ ธาตุลมทุกๆท่านด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบพระคุณในการรับชมและการติดตามแต่เพียงเท่านี้หากชอบในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมในการกดไลค์กด Subscribe นะคะหรือว่ากดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะวันนี้สวัสดีค่ะ